หนึ่งดังดังครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดการแสดงงานช้างประจำปี 2567 ครับ
Now, elephant has beat the drum of the victory already. This is the sign of the official opening ceremony.
2024年鼠年大象表演会正式开始了。
งดงามและยิ่งใหญ่เป็นที่สุดเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะได้เห็นความน่ารักของช้างน้อย ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของช้างสุรินทร์ที่มีความสง่างามอย่างยิ่ง ไม่มีที่ใดเสมอเหมือนค่ะ และนี่คือพิธีเปิดงานแสดงช้างประจำปี 2567 ซึ่งเป็นครั้งที่ 64 เปิดอย่างเป็นทางการ โดยท่านประธานในพิธีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Ladies and gentlemen, now the opening ceremony has started already. We would like to thank the Police Lieutenant General Phermphun Chidchob, the Minister of Education, to preside over the opening ceremony.
再次非常感谢彭普ชิดชอบ先生作为今天的主席。
และต่อจากนี้ครับเหล่าบรรดาน้องช้างน่ารักนะครับ ทุกเชือกนะครับก็จะได้เดินทางไปยังที่พักเพื่อเตรียมความพร้อมนำการแสดงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะได้ยินเสียงกลองชัยได้ยินเสียงของสนิงเกลจากหมอช้าง นั่นเป็นสัญญาณให้เราได้ทราบว่า การชุมนุมช้างครั้งสำคัญของจังหวัดสุรินทร์ที่จะได้แสดงความสามารถจะเริ่มต้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้แล้วค่ะ
All the singing or the hornbill, and together with the music as a sign of the official opening ceremony. Now the elephants are going to take a rest and preparing for the official show. Please wait for a while for them to get ready.
在大家听到是我们古埃人的喇叭，现在就叫声了。那么大象演员也准备来表演了，请大家等待收看。
และตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับได้ไปยังเกยช้างนะครับ เพื่อที่จะลงไปยังประรำพิธีครับ เพื่อที่จะร่วมรับชมการแสดงช้างในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้